ทำไมกัมพูชาถึงใช้ปืนใหญ่รุ่นนี้จากจีน และปืนใหญ่รุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรทำไมกัมพูชาถึงใช้มาฟังกันนะครับ โดยปืนใหญ่รุ่นนี้เนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่เรียกว่า Type 59 นะครับ ปืนใหญ่ขนาด 130 มิลลิเมตรที่กัมพูชาซื้อมาจากจีนนั่นเอง โดยปืนใหญ่รุ่นนี้เนี่ยนะครับทางจีนเนี่ยได้นำเอาปืนใหญ่แบบ M46 ของโซเวียตนะครับมาทำการดัดแปลงใหม่นั่นเอง มีระยะยิงอยู่ที่ 27 กิโลเมตรถึง 42 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับกระสุนนะครับ โดยกระสุนใช้แบบ 130 มิลลิเมตรนั่นเอง โดยจากข้อมูลนะครับคาดว่าทางกองทัพกัมพูชาได้รับปืนใหญ่รุ่นนี้ในปี 2024 นั่นเอง และนี่ก็คือภาพวิดีโอในการฝึกซ้อมยิงปืนใหญ่รุ่นนี้ที่กัมพูชาใช้ซ้อมนะครับคาดว่ามาจากการฝึกร่วมระหว่างจีนและกัมพูชา จะเห็นได้เลยว่าและนี่ก็คืออีกปืนใหญ่อาวุธอีกรุ่นหนึ่งที่ประเทศมหามิตรแท้ของไทยจัดหาให้กัมพูชามาใช้ในการยิงสู้กับทหารไทยแล้วนั่นเอง ประเทศมหามิตรเรามากๆเลยนะครับ นี่คือวิดีโอซ้อม